สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ และขอต้อนรับเข้าสู่ Channel FishowParadiso แห่งนี้ครับ Channel ที่จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับปลาสวยงามทั่วทุกมุมโลก วิธีการเลี้ยงตลอดจนสถานที่จัดซื้อกันเลยทีเดียวครับ ห่างหายกันไปนานซะหน่อยนะครับคุณผู้ชม สำหรับ อี พี ที่สี่ จนมาถึง อี พี ที่ห้า นี้ นายฟิตแมนต้องขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงครับ สำหรับคนที่รอคลิปอยู่ หลังจากนี้นายฟิตแมนคาดว่าเราคงจะได้พบเจอกันบ่อยขึ้นนะครับ และอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเรากำลังอยู่บนเส้นทางของสิ่งที่ผมเรียกว่าเบญจภาคีปลาสวยงาม และเราก็เดินทางมาถึงปลาสวยงามตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับ ส่วนปลาสวยงามปริศนา อี พี ที่แล้วนั่นก็คือปลากระเบน Black Diamond นั่นเองครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วง Fish Fact กันเลยครับ ปลาที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ ใช่แล้วครับ มันคือปลาอโรวาน่านั่นเองครับ หรือที่หลายๆคนอาจจะรู้จักกับชื่อเล่นของมันนะครับ ก็คือปลามังกร มันคือปลาตู้ชั้นเลิศ สำหรับนายฟิตแมนแล้ว มันคือปลาสวยงามระดับสูงครับ ต้องบอกว่านายฟิตแมนมีความหลงใหลกับเจ้าปลาตัวนี้เป็นอย่างมาก ในสมัยเด็กนั้นมักจะเห็นมันอยู่ในตู้ปลาของบ้านคนมีเงินซะส่วนใหญ่ครับ เพราะว่ามันมีราคาที่สูงมากเลยนะครับ และในปัจจุบันที่ผู้ผลิตในประเทศไทย สามารถเพาะพันธุ์สายพันธุ์ต่างๆของปลาอโรวาน่าเองได้นะครับ ทำให้ราคาปลาในท้องตลาดมีราคาที่ถูกลง จนผู้เลี้ยงทั่วไปสามารถจับต้องสามารถเลี้ยงได้ครับ แล้ววันนี้ครับ เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าอโรวาน่าหรือปลามังกรกันครับ โดยปลาอโรวาน่าที่นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยเรานะครับ จะสามารถแบ่งแหล่งกำเนิดได้จากสามทวีปดังนี้ครับ ปลาที่มีถิ่นกำเนิดจากทวีปอเมริกาใต้ ปลาที่มีถิ่นกำเนิดจากทวีปแอฟริกา และสุดท้ายครับ ปลาที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปเอเชีย โดยเน้นไปที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือถ้าจะให้เจาะจงให้ชัด นั่นก็คือประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ไทย เมียนมา รวมทั้งกัมพูชาครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกับเจ้ามังกรเงิน หรือ Silver Arowana ครับ โดยปลาตัวนี้เราจะพบเห็นบ่อยที่สุดในตลาดปลาสวยงาม เนื่องจากคนไทยสามารถเพาะพันธุ์ได้มานานแล้ว จึงทำให้ปลานั้นมีราคาที่ถูกลงครับ ต้นกำเนิดของมันนั้นอยู่ในแถบอเมริกาใต้ครับ โดยมันจะอาศัยอยู่ในลุ่มน้ำอเมซอน สามารถพบเห็นได้ทั่วไป และที่สำคัญที่สุด มันเป็นอาหารบริโภคของคนในแถบนั้นด้วยครับ ตัวต่อมานะครับคือปลาอโรวาน่าแอฟริกาครับ หน้าตาอาจจะแปลกประหลาดและไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันสักเท่าไหร่นะครับ และไม่ค่อยพบเห็นในตลาดปลาสวยงามบ้านเรามากนัก แต่ว่ามันเป็นปลาอโรวาน่าที่อยู่ในวงเดียวกับปลาอโรวาน่าอื่นๆชัดเจนครับ ทั้งกระดูก ครีบเครื่อง และเกล็ด ความนิยมในประเทศไทยนั้นจะอยู่ในวงจำกัดครับ อยู่ในวงของคนที่รักปลาแปลก ปลาสวยงามแปลกๆจากต่างประเทศ เป็นกลุ่มแคบๆครับ เนื่องจากว่าสีสันรูปร่าง หน้าตาของมันอาจจะสวยสู้สายพันธุ์อื่นๆไม่ได้ครับ ตัวต่อมาคือปลายอดนิยมของบ้านเราเลยครับ หรืออาจจะพูดได้ว่าเป็นสายพันธุ์ยอดนิยมของคนรักปลาอโรวาน่าแทบจะทั่วทั้งโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นจีน ยุโรป ก็มีการนำเข้าปลาสายพันธุ์นี้เข้าไปเลี้ยงในประเทศครับ นั่นคือมาเลเซียอโรวาน่า หรือที่เรามักจะพูดกันติดปากว่าทองมาเลนั่นเองครับ โดยชื่อของมันก็บ่งบอกอยู่ชัดเจนครับ ว่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศมาเลเซีย โดยที่ในประเทศนี้นั้นจะมีการทำฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาสายพันธุ์นี้กันอย่างเป็นธุรกิจ เพื่อส่งออกและขายสู่ทั่วโลกครับ ตัวต่อมาคือปลาอโรวาน่าสายพันธุ์อินโดนีเซียโกลเด้น หรือที่เรียกกันติดปากว่าทองอินโด โดยปลาชนิดนี้นั้นจะยังมีอีกหนึ่งชื่อเล่นครับ ที่เรียกกันในวงการว่า อาร์ ที จี หรือที่ย่อมาจากคำว่า Red Tail Golden ด้วยจากลักษณะของมันที่มีหางสีแดงนั่นเองครับ โดยความแตกต่างของมันกับสายพันธุ์ทองมาเลคือ การที่มันมีเกล็ดในแถวที่หกที่ดำสนิทครับ ก็จัดว่าเป็นมนต์เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของปลาสายพันธุ์นี้ครับ ตัวต่อมาคือเจ้าปลาอโรวาน่าเขียวหรือว่า Green Arowana ครับ มันมีลักษณะทางกายภาพเหมือนกับปลาอโรวาน่าเอเชียทุกๆอย่างครับ เพียงแต่ว่าสีสันนั้นจะไม่มีเปลี่ยนไปจากนี้แล้ว แต่สิ่งที่เด่นขึ้นมาคือลวดลายบนตัวจะมีลายคล้ายๆกับงานศิลปะแต่งเติมอยู่บนเกล็ดครับ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีการพบเห็นปลาชนิดนี้ชุกชุมอยู่ในประเทศไทยครับ ในแถบภาคใต้และแถบภาคตะวันออก ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศกัมพูชา แต่ปัจจุบันถือว่าพบเห็นได้น้อยมากครับในแหล่งน้ำธรรมชาติ มาถึงตัวสุดท้ายกับเจ้าปลาอโรวาน่าอินโดนีเซีย Red Arowana หรือที่เรียกกันติดปากว่าแดงอินโด โดยเจ้าปลาตัวนี้นั้นมีเอกลักษณ์ที่สุดในบรรดาปลาอโรวาน่าทั้งหมดครับ เพราะว่ามันมีสีแดงเข้ม และขนาดตัวที่ค่อนข้างจะใหญ่กว่าในทางกายภาพ ครีบเครื่องต่างๆ ดูดุดัน โดยปลาตัวนี้นั้นมีถิ่นกำเนิดตามชื่อของมันเลยครับ นั่นก็คือประเทศอินโดนีเซียนั่นเองครับ โดยที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้น เป็นเพียงสายพันธุ์หลักของปลาอโรวาน่าที่อยู่ในตลาดปลาสวยงามบ้านเราครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ด้วยธุรกิจและความต้องการของผู้เลี้ยง จึงทำให้เกิดการผสมข้ามสายพันธุ์ หรือที่เรียกว่าการ breeding เพื่อให้เกิดสายพันธุ์ย่อย มุ่งเน้นให้เกิดสีสัน ขนาด ครีบเครื่อง รวมถึงลักษณะของตัวปลาให้เป็นไปตามที่ท้องตลาดต้องการครับ เช่นในสายพันธุ์ทองมาเลก็อาจจะมีสายพันธุ์ย่อยอื่นๆ เช่น Cross Black High Black เป็นต้นครับ หรือในแดงอินโดก็อาจจะมี Blood Red หรือ Chili Red ซึ่งให้สีสันต่างกันออกไปครับ หรือในปลาอโรวาน่าเขียว หรือว่า Green Arowana ก็อาจจะมีสายพันธุ์ย่อยอื่นๆ เช่น Nami Green หรือว่า Batik Green ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น สีสัน รูปร่าง ลักษณะของตัวปลา จะเป็นตัวบ่งบอกถึงสายพันธุ์หลักๆของปลาชนิดนั้นๆครับ โดยจะเป็นตัวยืนพื้นของราคา และค่อยมาดูรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆ ประกอบอีกทีครับ ทีนี้เรามาดูอาหารของเจ้าปลาอโรวาน่ากันบ้างครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเจ้าปลาอโรวาน่านั้นเป็นปลาล่าเหยื่อตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นปลากินเนื้อ แล้วถ้าหากว่าเหยื่อหรือว่าอาหารเป็นอาหารที่มีชีวิตแล้วล่ะก็จะทำให้มันเกิดความตื่นเต้นและกระตือรือร้นในการล่าเหยื่อสำหรับปลาที่เราเลี้ยงครับ แต่ด้วยความสะดวกสบายในปัจจุบันผู้ผลิตร้านค้าจึงทำอาหารแบบแช่แข็งสำเร็จรูปวางจำหน่ายให้เราสามารถเลือกซื้อกันได้ตามร้านขายอาหารปลาทั่วไปครับ หลักๆเลยก็จะมีกุ้งฝอยและเนื้อกุ้งขาว เน้นย้ำนะครับว่าเป็นเนื้อ นายฟิตแมนแนะนำให้แกะเปลือกออกก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยของปลาของเรา หรือถ้าหากว่าจะไม่แกะเปลือกออก อย่างน้อยก็ตัดครีของกุ้งออกครับ ต่อมานะครับคือจิ้งหรีด ซึ่งเป็นอาหารยอดนิยมของปลามังกรครับ สุดท้ายคือลูกกบ โดยลูกกบนี้จะขอแนะนำสำหรับปลาที่มีขนาดไซส์ใหญ่ขึ้นไปสักหน่อยนะครับ โดยอาหารทั้งสี่ชนิดนี้มีขายแบบแช่แข็งตามร้านขายอาหารปลาทั่วไปครับ จุดเด็ดเลยมันมีราคาถูกหาซื้อได้ง่าย สามารถเก็บไว้ใช้ได้นาน แต่ข้อเสียคือในระยะยาวปลาของเราจะเบื่อได้ครับ ในภาษาของคนเลี้ยงเรียกว่าเหยื่อตายครับคุณผู้ชม ดูเหยื่อตายไปแล้วมาดูเหยื่อเป็นกันบ้างนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่ผู้เลี้ยงหลายท่านมีติดตู้ไว้ก็อุ่นใจดี นั่นคือลูกปลาสายพันธุ์ต่างๆครับ ในภาษาของคนเลี้ยงมักจะเรียกว่าปลาเหยื่อครับ ในที่นี้อาจจะเป็นลูกปลานิล ลูกปลายี่สก หรือตามแต่ท้องตลาดจะนำมาจำหน่ายครับ ทำให้ปลาของเรานั้นตื่นเต้นและกระตือรือร้นในการล่า แต่ไม่ควรใส่ไว้ในตู้จำนวนมากๆนะครับ ควรเลี้ยงเหยื่อเอาไว้และตักเข้าตู้จำนวนหนึ่งเท่านั้น ไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ปลาเหยื่อลุมแทะปลาอโรวาน่าของเราก็เป็นได้ครับ ดูอาหารหลักไปแล้วก็มาดูอาหารเสริมบ้างนะครับ คุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วว่าจากภาพนั้นอาหารเสริมพิสดารแค่ไหน แต่ไม่ได้หมายความว่าในฟิตแมนจะแนะนำนะครับ แค่นำมาถ่ายทอดกันเพื่อเป็นเกร็ดความรู้ว่าในยุคก่อนหน้าก็มีผู้เลี้ยงบางท่านนำตะขาบหรือแมลงสาบมาเป็นอาหารสำหรับปลาอโรวาน่าอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะในเวลาปัจจุบันนี้ก็ยังมีร้านค้าบางร้านนำเจ้าตะขาบมาใส่ถุงแช่ฟิตจำหน่ายอยู่เหมือนกันครับ ส่วนในลายของแมลงสาบนั้น ถ้าหากว่าคุณผู้ชมตีได้แถวบ้าน นายฟิตแมนไม่แนะนำเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันอาจจะติดยาฆ่าแมลงจากที่ไหนมา ซึ่งจะส่งผลถึงแก่ชีวิตของปลาเราครับ เมื่อพูดถึงการเลี้ยงปลาจะไม่พูดถึงอาหารชนิดสุดท้ายคงเป็นไปไม่ได้ครับ นั่นคืออาหารเม็ดนั่นเองครับ Back to basic ครับคุณผู้ชม อาหารเม็ดนั้นมีราคาถูกราคาแพงแตกต่างกันไปตามสูตรตามขนาดของเม็ดและตามยี่ห้อครับ มีติดบ้านไว้ก็อุ่นใจใช้ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้ที่เลี้ยงปลาอโรวาน่ามานานพอสมควร จะทราบกันดีว่าปลาอโรวาน่านั้นจะไม่ค่อยกินอาหารเม็ดสักเท่าไหร่ แต่มันกลับชอบอาหารสดๆมากกว่า แต่อย่างน้อยมีติดบ้านไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยครับ เรามาดูเรื่องสำคัญกันอีกเรื่องดีกว่าครับ นั่นคือเรื่องของแนวทางราคาของเจ้าปลาอโรวาน่า เพราะว่าต่างสายพันธุ์กันต่างขนาดกันก็มีราคาที่แตกต่างกันไปอีก แต่ต้องแจ้งคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าราคาที่ผมนำมานี้เป็นราคากลางและเป็นราคาที่อ้างอิงจากการสำรวจ ซึ่งในที่นี้คือเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ โดยก่อนหน้านี้ราคาปลาอโรวาน่าจะมีทั้งขึ้นและลงตามการนำเข้าและส่งออกและตามความต้องการของตลาดครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันครับ นั่นคือเจ้าปลามังกรเงินหรือ Silver Arowana นั่นเองครับ ถือว่าเป็นตัว starter สำหรับผู้ที่อยากเริ่มต้นเลี้ยงปลาในตระกูลอโรวาน่าทั้งหมดครับ โดยมันจะมีราคาถูกที่สุด และค่อนข้างจะหาง่ายที่สุดครับ โดยไซส์เล็กขนาด สามถึงเจ็ด นิ้ว ราคาจะเริ่มต้นที่ สองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทครับ ส่วนไซส์ใหญ่ขนาด แปดถึงสิบสอง นิ้วขึ้นไป ราคาจะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ ตัวต่อมาคือเจ้าอโรวาน่าแอฟริกาครับ โดยในไซส์เล็กขนาด สามถึงเจ็ด นิ้ว ราคาจะเริ่มต้นที่ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท และไซส์ใหญ่ขนาด แปดถึงสิบสอง นิ้ว ราคาจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยถึง สองพันห้าร้อย บาทครับ แต่ด้วยความที่มีความต้องการในตลาดน้อย เราจึงจะพบเห็นเจ้าอโรวาน่าสายพันธุ์นี้จำหน่ายน้อยซะหน่อยในตลาดปลาสวยงามบ้านเราครับ โดยส่วนมากจะออกมาเป็นในลักษณะของการ pre-order หรือการสั่งตรงกับร้านที่มี connection ในการนำเข้าซะมากกว่า ที่จะมีร้านนำมาโชว์หรือวางขายจะค่อนข้างน้อยกว่าครับ ตัวต่อมาเป็นไฮไลท์ของปลาอโรวาน่าเลยครับ นั่นคือเจ้าทองมาเลนั่นเองครับ จะด้วยความเชื่อความมงคลตามขนบธรรมเนียมของชาวจีนก็ดีครับ ทำให้มันเป็นปลาอโรวาน่าที่ยอดนิยม โดยขนาดไซส์เล็ก สามถึงเจ็ด นิ้ว ราคาจะเริ่มต้นที่ สามพัน ถึง สี่พันห้าร้อย บาท และในไซส์ใหญ่ขนาด แปดถึงสิบสอง นิ้วขึ้นไป ราคาจะเริ่มต้นที่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ แทบทุกร้านที่จำหน่ายปลาอโรวาน่าจะไม่ขาดปลาสายพันธุ์ทองมาเลอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม สามารถเลือกซื้อจากร้านที่ถูกใจ ปลาที่ถูกใจและราคาที่ถูกใจได้แทบทุกร้านครับ ปลาสายพันธุ์นี้จะยังคงไม่ขาดตลาดอย่างแน่นอนครับ ตัวต่อมาคือเจ้าปลาอโรวาน่าทองอินโด หรืออาจจะเรียกสั้นๆว่า อาร์ ที จี ก็ได้นะครับ โดยในไซส์เล็กขนาด สามถึงเจ็ด นิ้ว ราคาจะเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย บาท และในไซส์ใหญ่ขนาด แปดถึงสิบสอง นิ้วขึ้นไป ราคาจะเริ่มต้นที่ สี่พัน ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทครับ โดยจะคล้ายคลึงกับเจ้าทองมาเล ทุกร้านจะมีปลาชนิดนี้ติดร้านไว้จำหน่ายกันครับ ตัวต่อมาคือปลาอโรวาน่าสายพันธุ์แดงอินโด ปลาชนิดนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นปลาอโรวาน่าที่มีราคาสูงที่สุดในบรรดาปลาอโรวาน่าทั้งหมด โดยในไซส์เล็กขนาด สามถึงเจ็ด นิ้ว ราคาจะเริ่มต้นที่ เก้าพันห้าร้อย บาท ไปจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ และในไซส์ใหญ่ขนาด แปดถึงสิบสอง นิ้วขึ้นไป ราคาจะเริ่มต้นที่ สองหมื่น ถึง หกหมื่น บาทครับ และต้องขอแจ้งคุณผู้ชมไว้ตรงนี้นะครับว่า ราคานี้เป็นราคาของการเริ่มต้นเพียงเท่านั้นครับ เพราะตามปกติแล้วอโรวาน่าสายพันธุ์แดงอินโดนี้เคยมีราคาไปหยุดอยู่ที่ หก หลักครับ และอาจจะเป็น หก หลักไปจนถึง เจ็ด หลัก ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเหลือเชื่อเกินไปครับคุณผู้ชม มาถึงตัวสุดท้ายกันครับ กับเจ้าปลามังกรเขียวหรือว่า Green Arowana โดยในไซส์เล็กขนาด สามถึงเจ็ด นิ้ว ราคาจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท ไปจนถึง สองพันห้าร้อย บาทครับ และในไซส์ใหญ่ขนาด แปดถึงสิบสอง นิ้ว ราคาจะเริ่มต้นที่ สามพัน บาท ไปจนถึง ห้าพันห้าร้อย บาทครับ โดยเจ้าปลามังกรเขียวหรือว่า Green Arowana นั้น อาจจะไม่ได้มีขายทุกร้านที่ขายปลาอโรวาน่านะครับ จะต้องเลือกเป็นร้านๆไป ซึ่งได้รับความนิยมเป็นรองมาจาก สาม สายพันธุ์ก่อนหน้าครับ แต่ก็ไม่ห่างหายไปจากตลาดปลาสวยงามบ้านเราเลยซะทีเดียวครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นราคากลางและเป็นราคาคร่าวๆของปลาอโรวาน่าทุกสายพันธุ์ที่ผมนำมาเสนอให้ชมกันนะครับ แต่ต้องแจ้งก่อนว่าปลาอโรวาน่าทุกสายพันธุ์ที่นำมานั้น มีรายละเอียดปลีกย่อยลงไปมากกว่านั้นอีกนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดเกณฑ์ราคา ในที่นี้เป็นราคาตั้งต้นของสายพันธุ์นั้นๆครับ ช่วงเวลาการนำเข้า การขาดตลาดทุกสิ่งมีผลต่อราคาปลาทั้งหมดครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นใช้วิจารณญาณ ความรู้พื้นฐานประกอบกับการตัดสินใจในการเลือกหาปลากันครับ แต่สุดท้ายแล้วเหนือสิ่งอื่นใดคือความชอบครับคุณผู้ชม เช่นเคยครับ สถานที่จัดซื้อปลาอโรวาน่าหรือว่าปลาสวยงามอื่นๆ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลก็สามารถมาได้ที่ตลาดนัดจตุจักร ซึ่งเป็นตลาดปลาสวยงามที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครครับ ซึ่งในปัจจุบันก็มีตลาดปลาสวยงามอยู่ทั่วประเทศ คุณผู้ชมสามารถไปเลือกซื้อเลือกหาได้ตามแต่สะดวกและสถานที่ใกล้เคียงครับ เพราะว่าปลาอโรวาน่านั้นเป็นปลายอดนิยม ซึ่งมีการจำหน่ายอย่างกว้างขวาง หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็ไม่เกี่ยงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม กับการทำความรู้จักกับเจ้าปลาอโรวาน่า ปลาสวยงามที่ทั้งดุดัน ทรงพลังและมีเสน่ห์ หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้ความรู้กันไม่มากก็น้อยนะครับ ใช่ครับ นี่คือคลิปปิดจบของ episode ที่ผมเรียกว่าเบญจภาคีปลาสวยงาม และปลาปริศนาตัวที่ห้าของเราก็คือเจ้าปลาอโรวาน่านั่นเองครับ และหลังจากนี้นายฟิตแมนจะขอเปิด episode อะไรใหม่ ก็ขอให้คุณผู้ชมรอติดตาม ให้กำลังใจ กดไลค์กด Subscribe Channel FishowParadiso อยู่เสมอนะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลสนุกๆ ได้ความรู้จากนี้เป็นต้นไปครับ และวันนี้ก็หมดเวลาของผมนายฟิตแมนลงแล้ว ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับ